ได้ยินเสียงอะไรแว่ว
หมาที่ไหนหอนเนาะโอ้อ้วน โอ้ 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 เสียงหมาที่ไหนวะ ฮะ ฮะฮะ ฮะ ฮะ
ฮะอะไร
หลับหลับอยู่สะดุ้งตื่น มามองสะดุ้งหมาหอน เฮ้ยอ้วน เนี่ย หลับหลับเพลินเพลินหมาหอนในทีวีสะดุ้ง เฮ้ยอ้วนเอ้ย ดูหนังเออดูไปดู เฮียเขาจะดู
ค่ะดิฉันโทรมาร้องเรียนเรื่องหมาหอนหนวกหูอะค่ะ แค่เนี้ยเหรอ หอนสะก๊อกโลกก็ไม่อยากดูวิวเนี่ยนะ คือ ไม่ต้องเลยล่ะ
เนี่ย มาหอน อ้วนฮะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย มูจอนนอนพุงกลาง ดูไม่สนใจพี่เลย เชื่อมาดูคลิปหมู่ตอนของเราดู ดูหนังโอเคตื่นมาดูหนังก็ดูหนังไป
เลลี่กับจอร์เจียยังไม่แตะเลย
เจ้านาย
ต้องหาอาหารหมาจริงๆให้แล้วเดี๋ยวใครนะ
นอนดูหนังเปิดแอร์นอน เย็นสบายใจรอด
เลลี่กับจอร์เจียตั้งชื่อให้สมาชิกใหม่ ไม่อย่าตั้งชื่อเดี๋ยวจะผูกพันกับมันเกินไปดูหน้ามันสิ โง่เฮงอย่างเงี้ยแหละชื่อจอร์เจียมูสพี่ไม่ได้พูดเล่นนะพี่ได้เจอที่ซันเดย์เข้ากับ
ดึกๆพอดีเป็นหนังเกี่ยวกับสัตว์เนาะเกี่ยวกับหมาหอน
หมาหมายเลขหนึ่ง กลับกับหมายเลขสองได้แต่ว่ามัน ไม่รอดเลย
เมื่อกี้เรายังหลับอยู่สะดุ้งหันฟุบขึ้นมาเลย
ถ้าฉันจำได้ว่าเข้ามาถึง ทั้งงัดแงะทั้ง
หาแกะหาแกะนอนนอนชามอยู่นอนไป
เราโดนจับแยกเป็นกลุ่ม
กินกันนอนนี้เจ้านายเรา เจ้านายเพชรจะนอนพุงบานแล้วดูพุงหนูตะก่อนเว้ยว้ายพุงหนูว้าย มีท่านผู้ชมหน่อย มาดูแสบน้อยของเรานะคะ เด็กแค่ใคร ใครวะใคร สบายไปพี่เพชร ห้ามพุงหน่อยห้ามพุงหน่อยดิ ห้ามหน่อย
ส่วนพี่ไปหาอาหารก็แล้วกัน
มันใช่
เอาก็ได้ แค่ครั้งนี้นะ
<laughs> มันเขี้ยว
งั้นเดี๋ยวพี่มา
แต่งตัวรอกัน
รอนี่นะไฟเดย์
โอเคค่ะมาดูตัวเล็กเรานะคะตัวแซ่บตัวเจ็บมาพุงไอ้จุ้ย
ดูอย่าให้มันเสียงดัง
พุงไอ้จุ้ยจุ้ยโอ้ยจุ้ยจุ้ย แมวล็อกไว้เลยแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยดูดูดู เจ็บเจ็บสวัสดีท่านผู้ชมนะสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เขี้ยวเพชรด้วยนะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูเขี้ยวเพชรสักค่ะแหลมเปียบเลยโอ้ยพี่เจ็บอ้วน มันเคี้ยวขึ้นมาเลยดูดูดู แย่พุงเลย พุงใครเนี่ยพุงใครมันเคี้ยวมันเคี้ยว ลายเดียวกับพี่หายไวเลย แฟบแฟบแฟบ น่าจะรุ่นเดียวกันนะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะก็
ชอบเล่นเหยียบของ
บ่ายๆนี้ค่ะมาดูตัวน้อยเราเนาะ โอเคค่ะ อ้าวอ้าวอ้าวอะไรอะไร อะไรเล่นอะไร เล่นอะไรอ๋อ
อยู่ดี
ดูชอบกัดเชือกกางเกงดู <laughs> ล้วงมา ไม่เอา
เอาแต่อาหารหมา
<laughs> อ้วนนี่โอเคค่ะสวัสดีค่ะดูดูตามมาเล่นอีก
เอาประมาณนี้ล่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะนอนไปแล้วเรียบร้อย
อ๋อคือที่จริงเลี้ยงหมาสามตัวเป็นจรจัดสองตัว
กินกันนอนเจ้านายเรา
พ่อแม่ฉันน่ะท่านเมตตาสัตว์มากเลยอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า
ใช่พ่อแม่ใจดีมากแล้วก็